สองมือขึ้นมาครับ ตื่นเต้นสุดๆครับ เธอเรื่องของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่ง ใช่เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งเธอว่าความรักของคู่เรานั้นน่าจะเป็นเพลงแบบไหน ความรักมันคือโลกที่สวยงามหรือเป็นอะไรที่ดูช่างยิ่งใหญ่เท่ากับท้องฟ้า มากแค่ไหน ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบ ว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันคงเข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้น ไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจ แค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบ ว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันคงเข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้น ไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หา ความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ที่เธอต้องฟังเอาเอง แค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้น ไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจ แค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ
สุดท้ายแล้วครับ ทุกคนช่วยผมร้องได้ไหมฮะ
ได้
แต่ผมให้พวกคุณร้องฮุกเนี่ย มันจะง่ายเกินไป verse หนึ่งนะครับ เป็นของพวกคุณฮะ
ไม่มีอะไรมาก ใครๆก็พูดกัน แค่คุยกับเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรมาก
สุดยอดครับ
ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจ แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวโอ้เธอ เธอไม่คิดอะไรฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นคืนนั้นมันคงไม่ ทำแบบนี้หรือเปล่า ฉันควรจะต้องถอย หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่ได้เจอ ต้องยิ้มหรือต้องทำไงใจหนึ่งก็อยากทำอีกใจก็ห้ามเอาไว้เพราะเสียใจ ไม่พร้อมที่จะเสียเธอทุกคน
เธอทำลงไปนั่นคงแปลว่าไง ทำยังข้างในใจ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉั
เธอทำกับฉัน
นที่เธอเป็นอยู่
เธอเป็นอยู่รู้ไหม
รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหว
ใจ สั่น หวั่นไหว
เพราะเธอ
เธอไม่คิดแบบฉัน
ถ้าไม่คิดแบบฉั นก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะคงไม่ทำแบบนี้
ก็อย่าทำอะไร ฉันคิดแบบนั้นถึงกันเธอไม่ทำแบบนี้
หรือเปล่า
สองมือขึ้นมาครับ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวเพราะเธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไร
สุดยอดสุดๆครับน่ารักผู้ชายจริงๆเลยครับผม
เพื่อนกันนะคงไม่ทำแบบนี้
ทุกคนครับ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวเพราะเธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันและคงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอเสียงดังๆหนึ่งทีกับเพลงแชมเปี้ยนชมรมแบนด์ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนครับ เจอกันฮะเจอกันฮะ